โพดโพ
มันแตกแล้วลุง
โพดน้ำแล้วกันนะ
กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ศรีพี่น้อง ตอนนี้อยู่เถียงนาบ่าวแขกเนาะ บ่าวแขกหม่องที่เฮามาเอาบักบัวนั่นแหละจ้า โอ้ย กล้วยเพิ่นสิมากระดอกกระเดี้ยแท้ มื้อนี้เฮานัดกันสิมาขอบัวแก่นะคะ บัวอ่อนเฮาก็บ่เอา เฮาสิมาเอาบัวแก่ หมากกล้วยยังจะมาต้นใหญ่แท้เอ้ยเต้า ปี๊บจะโพดว่าหลายเครือ
ตัวนี้เองเลยนี่
โอ้ มันสุกแล้วบ่ อันนี้เฮานัดกันบ่าวอาจตุ้ยตุ้ยมาเอาหมากบัว ส่วนบ่าวเอื้อเพิ่นไป
มันแก่แล้วนี่นะ
พระธาตุโพนเนาะ บ่ได้มานำ
แต่ว่าของข่อยผมไม่ได้สร้างที่น้ำจุดเลือกครับพวก
กล้วยอันนี้นะโพดว่ามันงามนะ ต้นมันนะบางแน่โพด โพดว่าต้นใหญ่ สาวี โหลดซ้ำต้นพร้าวก็กล้วยนะก็ได้ เหลือเกิน
เรียงๆ กันอยู่เนาะ
เฮาสิเอาแนวใด
เครือนั่นน่ะ 14
เอามาได้ถือมาสลบมาซ้ำ
นี่ มีแนวแม่นอะเบ้า
ตัวนั้นน่ะ 14 โอ้ย ตัวตื้นก็มีนี่ ลงขายข้างนี้
บัวแก่ใด บ่ได้อยากว่าบัวอ่อนได้เดี๋ยวนี้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสามคน
สวัสดีจ้า
สามคน
บ่าวสอนเพิ่นสิมาอยู่ สิมาเฮ็ดอันนั้นนะ
ขาย
สอนนอนที่ปราสาท
สอนมา
มันเปิดปิดสร้างรายได้นะ
เออ มาจ้ะ
ของฉันก็สิได้พอดีสิให้เธออันนั้นเบิ่งเลย ฉันไม่เข้าใจค่ะ
ไปจ้าน้องนะบัดนี้นะ
ป้าป้าลงน้อง วันนี้มาขอบักบัวนำเอื้อยเต่านะคะ เฮ็ดหยังนั่นนะ คั่วไก่ อ๋อ เพิ่นคั่วไก่ ส่วนบ่าวแขกเพิ่นมานะคะ ฮะ อ่ะ สั่งดู ไผได้เท่าไหร่ ฉันก็อยากสั่ง
ลงโลหนึ่งเลย
เท่าไหร่
60 นะ
อิหยัง 60
ปกติได้ 61
อิหยังคือน้อยแท้ หีน้อยลงบ่
เออ
นอนบ่เต็มยิ้มแล้วเจาะแฮวแล้ว
จ้า 50
56
56 บ่
โอ้ย มันคนผู้ใหญ่ผู้เฒ่าบ่ว่าบ่ฮอด 60 โพดโพ
ของฉันเด้
เป็นว่าก็ได้เนาะ
ของแกน่ะอยู่โลกไหนมีแต่บาทใหญ่
ฉันเอากระเป๋าออก
เฮ็ดได้เอา
ๆ ไม่ค่อยนะเอาอันนี้ลง
เท่าไหร่เอ้ย 52
ก็เหมือนเดิม
หรอ เหมือนเดิม
52 นี่ 52
อาจผู้ตู้เกิน เออ 56 นี่นะ จักแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮาสิหาวิธีแนวใดเอานะ บัวแก่
บ่ ไปลงเต่า
ไม่แสะบ่ได้บ่
เนาะ คันมีไม้นะ
ไม่แสะ อันแม่นเอาอันนั้นแหละ
สิมาเอาบัวไว้ไปเฮ็ดของหวานพี่น้องเอ้ย อันนี้
ไอ้สีได้กินบ่ได้นะ บ่ได้ถือพัสดุมา
ตุ้ยๆ เพิ่นเอาเห็ดขาช้างมาให้
เอื้อ
เอื้อบ่ ส่วนบ่เอื้อไปพระธาตุโพน ไป เฮาจังสิลงไปเบิ่งว่าเฮาสิมีวิธีใดเอา
ขี่ไก่ห้างแต่กระโปรงนะ
ใส่กระโปรงนี่ลงไปเอาโลด ไปถือลงไปพุ้นโยกเอา
เฮาสิเอาหยังใส่
ฮะ กระสอบ
กระสอบอยู่อันนั้น
เออ เอากระสอบ
บ่ กระสอบละลาย
ของหมูก็ได้บ่รู้แต่อยากลักเอาโลด
จ้า
เออ
นี่ใส่กระโปรงลายไข่ ไข่เขียด
ลงไปนี่กบสิบอกว่าลูกมันบอกใครมันบอก
ใส่กระโปรงลายไข่เขียดเลย
โอ้ย จะแม่นว่าโก้ย จะแม่นว่า
เนาะ งามอีหลีได้
จะแม่นว่าเอ็ดได้เสือก็จะแม่นว่า
ข้าวนะบ่ทันมีข้าวแดงบ่เจ้า
กำลังเหลือง
เออ
จะไม่ได้ขาดได้หายไม่ดูมาอยู่อีบอนี่นะพูด
มาเด้อจ้าทุกคน มาเอาบักบัวแก่ไปเฮ็ดหวานกินเด้อค่ะ กับตุ๋ยตุ๋ยนะคะ มาในชุดกระโปรงลายไข่เขียดตะแอก
ลงไปนี่กบ
เฮ้ย คือเด้ เฮ้ย คือเด้
กบอยู่ว่าลูก
เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิพากันไปเฮ็ดกินอยู่บ้านเจ้ศรีนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนสิบ่ห้ามหัว
ได้ยัดกับแก่เด้
ฝนสิบ่ห้ามหัวเฮาบ่ อุ้ย มันอันซุมอันนี้เพิ่นงามเลยเนาะ อิหยัง
ลืมถุงโทรศัพท์ไปเอาก่อน
อ้าว อ่างทางใจ
อ้าวเนาะ บัดนี้ เนาะ โอ้
คนผูกคอตาย
โอ้โอ้ คนละญาติอีกดิ เฮ้ย
ไปไปในห้ามึง
เออ
ว่าน้อยว่าสิลงไปเอาให้นี่
ลูกหลานเฮ้ย ลูกหลาน
แม่ใหญ่ มันผิด กิน เออ กินหลาน อีปอบ มัน
บ่ได้ผิดดอก มันบ่แม่นแม่ใหญ่เจี๊ยบ อันนี้แม่ใหญ่บ่ได้เฒ่า
โพดเนาะ โพดว่าสุดเนาะ โอ้ย โพดว่าแซ่บ
นี่เอาไปไปมาแม่ใหญ่สิจ้างน้ำท่อม
แค่นั้น
ก็ดีดี
นี่
ลงน้ำ
สามขวดโดดเลยเนาะแค่เนาะ สามขวดโดดเลย
ไปลงมาซะก่อน
เออ
เอาแต่หมากแก่
เอามากองมาทางหน้า
โอ้ย ทุกปัญญาไปใส่น้ำท่อมกันในเรือนบักแคน
ได้กะยายเอ้ยสิยายโลดจำผู้ชายเอ้ยสิถิ่มใบพันผู้ขาดกล้วย
มึงสิมา มึงสิบ่มา ฮะ
จ้างท่อมมารีบ่
ห่วย เว้าเล่นบ่ เฮ้ย ไว มาขึ้นมา
ซ่อมเล่ฮอดโค้ยให้พูด
เร็วๆ เร็วๆ เอามาแก่ๆ เด้อ
แก่กับแก่เด้
ในที่สุดก็มีคนเอาให้แล้วเด้ เฮ้ย แก้เสื้อโซ่ซิกแพคเด้อ
นุ่งแต่ส่งน้อยเด้อลง
ยอดวิวจังสิปัง <laughs> ให้หลานเอามาเอาให้พี่น้องเอ้ย
ก็คือมีข้าม
ให้หลานมาเอาให้
เอาข้ามเข้าไปย่อมหม้อเป็นหยัง
ฮะ
ไม่ใช่เจ้าก็บ่ได้
ไปทางพี่เฮ้ย ห่วย ข้าหัวกะลอด หมูละหลายบ่ หมูขุนละหลาย
เป็นหม้อนั่น
โอ้ย มานั่นนะมองนะ ทำสิเล่าสิได้หลาย พ่อใหญ่อัน
ของพนักงานบ่เฮ้ยนะ
เออ ของอันปู่มักนนนั่นแหละ
อันหมู่ซั่นน่ะ
นี่จ้า น้องบัวที่มาเอากันตุ้ยๆ แต่เก่านะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้นี่ขี้หมูบ่หลายลงหลายไปจักเฮ้ย ใบมันคือกรอบแล้วนี่
มันอยากบ่งเขาอีกแล้ว
มันอยากบ่งเขาอีกแล้วบ่
ปีนี้ตั้งแต่โอที่พุ่น
ป๊าด เขาสิเอา เขาสิเอาแนวใด พอดีจะเอาบ่าวน้อยสองตัวมาเอาให้ ลูกชาย
นอน
บ่งาม
บ่งามเจ๊ตัว
อย่าเว้าให้แม่แนวนั้นลูก
ว้าวเด้อ บ่งามกว่ากินข้อยจ้ะเด้อ
อันแม่ก็ควงเลย มีแต่สิกินแต่หำลูก เออ เบิ่งแนงความ
บ่แจ้งว่าพี่ปอบ ปอบกินข้อยเด้อนี่เด้อ
ความงามของลาวแนมด้วยตาเปล่าบ่ได้เห็นเด้อนี่นั่น พู้น ใส่ส่งลายคล้ายเขียดตาแอกพู้น <laughs> ลูกไผใส่อันผู้เสื้อแดงนะ
ฮะ มาอยู่บ้านหนองบัว
เอา โอ้
บ้านหนองบัวแห่งกระเต็ก
หมู่หลาน
บ้านหนองบัวแห่งสิกินข้อย
ไปลง ลงขึ้นมาจังรับไปสองขวด
ไอ้แยมลูกอยากได้ดอกบัว
เอานะแม่ แม่ใหญ่ <laughs> เจ้าสิลงทางไหน เอา
<laughs> ปีกให้มันเข้าเหี้ย ให้ปีกเข้าเหี้ยเจ้าก็มาจุ๊บ
เอามาแก่ๆ ได้หำ เอาแต่มาแก่
โอ้ย อยากได้หมากดิบมันนะ
หมากบัวหรือคน
คันปีกเข้าเหี้ยก่อนแล้วมาจกให้แน่เด้อ
ปิดอันเอาแต่หมากมันเฮ้ย
โอ้ย นั่นเอาแน่นั่น
เอาแต่หมาก
แค่นั้น
หมากบัวแก่ห่าวๆ ได้แคน
โอ้ย ตัวน้อยก็เอาเขาอยาก
เอานั่นนั่นบ่ หมากตัวดำๆ จนมันอยากล่นแฮงเอา
โอ้ย อย่าลง โอ้ย จะสิเปียก
เอา <laughs> คันว่าว่าให้เขามาเอาให้พะนะ
โอ้ย รู้โตดค่อยได้ยามันเปียก
อ้าย ยังถูก อ้าย แตนบ่ แตนห่ามึงหาบ่ตอด โอ้ย อุ้ย มันมาจุบเลย มันบ่เข้าหนังกูเดียวปานนั้นบ่ อ๋อ หางมัน อุ้ย มันกับแตนนี่จะแม่นมันบ่เข้าถืกธาตุกันเด้
แทนมันนี่มันคือเมื่อบานนางคณางเนาะขี้เหม็น
โอ้ย ลืดๆ อยู่
เด้ในกกดอกหักนะ บ่รอดพี่น้อง บ่รอด เออ จ้า ถ้าเว้าสิบ่มีหยังแม่รุ่นๆ ออกมานะ
ระวังเด้อ อย่าไปเด้อ ในกกคานน่ะก็
โอ้ย ยังก็โชคดีแต่มัน โอ้
อะกุ้ย มาเด้อ มาเด้อ ในสายหางมันนะเอ้ย เอากูเฮาเห็นแต่แม่มันน่ะวุ่นมาใส่
มาแต่กกที่ด่าพุ่นเธอ
มันเห็นกูสิลายๆ บ่สู้
ในไสพี่น้องแนมซอยกัน
มันบ่ได้
แนมซอยกัน โอ้ย นั่นเบิ่งแน่
เอ้ย หางแตนกาบ เฮ้ย หางใหญ่เหรอ
เออ พี่น้องนี่
มาจูดเลย
เห็นบ่นี่กาบๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย ในกกง่าไม้นะพี่น้อง โอ้ โอ้ยเนาะ <laughs> ท่านคือผู้โชคดีเนาะ จักมันย่างมาเท่าใดบ่เอื้อย
ย่างไก่กระตอดเนาะ
ท่านก็บ่ได้แซะคือกัน เพิ่นจังได๋มาเห็นแต่ใส่ความงามของฉัน เฮ้ย หมดเวิ้งอันนี้เลย ฉันสิบวม บุญแต่ว่ามันบ่เข้าหน้า
เออ เบิ่งแม่มันน่ะบักหลายๆ เนาะ
จักสิว่าจักมัด ลายเติบได้นี่ มันนุ่มนะนี่นี่ นี่แต่ก่อน
หรือว่ามันย้านเสือลายบ่
มันเห็นเสือลายหา
เออ
กูรอดหัวมาแล้วก็ดีแค่นู้น ในหั่นน่ะมันวีวีใส่น่ะ มันเต็บใส่หักบ่ได้ตอด
เออ
อาเจ้าบ่อยากบ่มักสีดานะ
เอ้ย อยู่แท้
บ่ได้ว่าเด้อ
ไปนอนบ่
เนาะ ท่านคือผู้โชคดี ผู้บ่าวน้อยลงไปเอาอันหมากบัวพี่น้อง
บ่คุ้มแล้วกูกันนั่น
มันเฮ็ดมือเขาแล้ว
เฮ็ดตอนใด
เออ
งานชื่น
ผู้
ไม่ใช่
คือมาไก่แท้
โอ้ย แต่แล้วมึงยังไม่ตายบ่
ดู
แล้วกกดอกงากดอกยันมีแต่แตน
เออ
มันคือบ่ตอดค่อยเนาะ
อุกอ่างเด้ อุกอ่างเด้
อยู่หมากแก่มันน่ะ
เออ
หมากแก่มันอยู่ทางหน้า
คือบ่ถือกระสอบลงรถนี่ เอ้า
โอ้ย รู้โตดค่อยได้ยันเปียกเด้
หมากดำๆ จนมันจะคู่แหงเอาเด้อ คนอยากกินหมากอ่อนได้กินจนปากโพกแล้วเดี๋ยวนี้
เบิ่งดู เบิ่งดูมันสิจักแผลหรือแนวใด
เนาะ แท้มันหับมึงดูเฮ้ย โอ้ย แผลเป็นมันนั่น
แต่มันคือ
นี่ ป๊าด นี่ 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 พี่น้อง ผู้
จักแผล
ว่าแม่นซ้ำต่อหนึ่งนี่ หนึ่งนี่
สองสาม
สองสาม
ไปขาย่างมากินปะ
มันก็เจ็บแต่
ผู้
ไปเลี้ยวมันบ่
แตนกาบมันก็เจ็บเลย
เอาไฟมาลนมัน
เอาไฟไปลนมัน
มันต้องไล่อันนี้แตนอันนี้นะ
สามจ้า มีแต่ฮอยบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เออ
สู้จะกินมาอย่าง
โอ้ยอยากกิน อยากกินกล้วยเด้อ
โอ้ย แม่ใหญ่เด็กก็อยากกินแต่ของเด็กน้อย อยากกินแต่ของลูกของหลาน
ลงคือบ่ลง
เออ
โอ้ยอยากกินกากินกล้วยได้กล้วยเปียกนะ
ผู้
ลงไวๆ มึง
เออ
ยับขึ้นมาจากแก้มปีกล้วยสิเปียก
โลด อยากหากินแต่ของลูก อันนี้ก็ได้
อีควง
เออ
อย่าเดินในกกสีดาอีกเด้อ เด้อ
ขึ้นมาสะก้อน ขึ้นมาแต่น้ำสะก้อนสิกิน
สีดาน่ะเต็มอยู่
เออ มันสีดานะ
อย่าไปใกล้
โอ้ย อีกแล้วบ่แตนนี่ก็ได้
ใช่แคน แคนงานได้แต่นะแคน
เอาเบิ่งดู เอาเบิ่งดู
บ่แคน
ไล่มันเบิ่งดู
มึงเด้อพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันสิ เออ โอ้ย นั่นเจ๊ตุ้ยบ่แม่นบ่นั่น ในตอนหน้าอาจารย์นั่นบ่แม่นบ่ ใบไม้แห้งบ่ อันนั้นแม่เจ๊ตุ้ย เอามาเคิมๆ นั่นนะ
แต่อันนี้มันไล่แล้วเนาะ
เออ มันไล่ บ่เห็นบ่แล่นลุมนะใส่ไอ้สี เอามาเคิมนั่น เอามาเคิมในเด้เทิงหัวเจ้านั่น เอามาโลด มาเคิมนั่น
เตะเนาะ
โอ้ย
สังเกตดูก่อน
มาพี่น้อง ตัดภาพมาทางพี่ต่อ มาโอยต่อนี่จ้ะ <laughs> บ่แม่นโอยเฮ็ดเด้อนี่นะ โอยเจ็บ
โอ้ย
มาบ่ มีบ่
บ่
บ่มี
ว่ามันสุกมันเป็นนอน เอาสู้ๆ ไปได้ไหม ลงไปเอา
เออ
เอากว่าสิลง
ย่าน
ย่านหาสิแตกอีหยัง
ย่านได้กินกล้วย
แก้ออกส่งนั่น
ลงไปหาย่านได้กินกล้วยดิวน้ำ
เอาเฮ้ย ถูก
ตรง
อย่างชวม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 ลงไปเอาแบบ ผู้สิเป็นอัน แหกว่าสิลงไปเอาก็บ่ลงไปเอาเนาะ
เออ
โอ้
ถอดเลย ถอดเลย สิไปเลี้ยงเรือ สิไปเลี้ยวแตนบ่
เออ
ฮะ
อ่ะ สุอย่าไปหาเฮ็ดเด้อ ทางเมือน่ะเด้อ อันนั้นน่ะเด้อ
หรือว่าสิไปเลี้ยวแตนบ่
เออ เออ มันไล่ได้
ตอดกูเฮ้ย กูก็บ่อยากยอมแต่ว่า
ไปเร็วให้ห้างมันห่างเอื้อย บ่ให้มันต้อง บ่ให้มันแพร่พันธุ์ เออ เอา เอา โอ้ย <laughs> อุกอังเด้
ไปเอาเฟืองมาจุดเฮ้ย
เออ
เอาลูกมันมาทานี่บ่ไหวแล้วมันเจ็บ
เออ ไปเอาลูกมันน่ะมาทาอันบ่อนมันตอดนั่น โอ้ย มันสิบินมาใส่ในมันง่าไม้เจ้านั่นแล้ว โอ้ย ว้าว เออ เนาะ พูนเบิ่งแม่มันน่ะรุ่นๆ อยู่
เจ็บแหมเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้
อากู
คือบ่ถือคาดกับด็อกเตอร์แตนแท้บ่
<laughs> เจ้าอย่าไปท้าทายอำนาจมืดมันนะแม่ใหญ่ โอ้ย อันเจ้าชบไปแล้วมันสิบ่เห็นแต่นั่น
ให้มันเห็นแล้ว เป็นยังมีนี่วะนั่นไหน
เอา เอา
มาก่อน พาหัวดำขึ้นปากซอง ยายเสียแหละ
อ้าว เสียเลย
แต่ว่าเขาเสียไปมื้อนี้บ่จักนี่ มันสินดับ
ป๊าด เฮ้ย แตนก้นก้านตัวเองแม่ใหญ่
ใช่
เออ
เอาสิเฮ็ดอะไรบาด
เจ้าก็ขึ้นนะมาก็สิ
สิได้ขึ้นปากซองเลย ยายหัวดำเสียแล้ว ยายจีน่าเสียแล้ว
เอา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาไว้ ซุมเตอร์เอาไปแล้วก็ไว้เฮ็ดมื้อใหม่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แล้วเป็นเนี่ยได้จังหวะนั้น
โอ้ย เราก็โซ่แต่เฮิงแล้ว ขอบคุณที่ใส่เครื่องซอยหายใจไว้ก็บ่อยู่แล้ว มื้อนี้ก็วันศีลดับซับ
อ่ะ วันศีลดับสิบ่ได้ลงมื้อนี้บ่ซั่นนะ
ก็จังว่าแหละ โอ้ย สิได้เมือซะก่อนซะพี่น้องเอ้ย สิได้ขึ้นปากซอง พาวินัทขึ้น ยายเสียอีกแล้ว เฮ้ย มึงอย่าไปนั่นแล้วกูพ่อแล้วมันเลย <laughs> เนาะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามคลิปหน้า คันเอาได้รายการไว้ให้อันนะ
เธอสิไปตอนนี้
พาไปให้เด็กน้อยนะ
เธอสิไปตอนนี้
ก็ไปตอนนี้แต่ว่าหัวดำมันสิขึ้นนะ
ทุกจ้า ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งมันคักเลยเด้อ เฮ็ดกล้วยช้างกล้วยเตือนนั่นเด้อ